วาสนามาຫຼິ້ນນຳ.
ว้าย ຢ່າ
ເປີດພາບມາກະສາວນ້ອຍຢູ່ກັບເອື້ອຍຊາຍ ເອື້ອຍເນີຍ ແມ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນ. ມື້ນີ້ວັນຫຍັງລູກ? ເວົ້າດັງໆ ປາກໝົດ. ໂດຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີ ວັນຈັນ ວັນຄານ.
ເອື້ອຍຊາຍສະບາຍດີ.
ວັນຄານໄປໂຮງຮຽນ ວັນຄານ.
ໄປລູກ.
ວັນພຸດ ວັນພະຫັດ
ວັນສຸກ
ວັນເສົາ ວັນອາທິດໄປ.
ວັນເສົາ ວັນອາທິດນະຢຸດ. ສະບາຍດີກ່ອນ.
ເສົາ ວັນອາທິດ ວັນຈັນ.
ວັນຈັນ ວັນຄານ ວັນພຸດ ພະຫັດ ສຸກ ໄປໂຮງຮຽນ ໄປຫ້າມື້ ຢຸດຈັກມື້? ສະບາຍດີເດ້ລູກ ສະບາຍດີ.
ວັນຈັນນັ້ນຢຸດ.
ຮະ?
ຈັນຢຸດ.
ວັນທີ 2 ນີ້ຢຸດບໍ່?
ບໍ່.
ວັນທີ 1 ບໍ່?
ວັນເສົາຢຸດ ວັນອາທິດຢຸດ ວັນຈັນຢຸດ. ນີ້
ຢຸດສາມມື້ເລີຍ.
ຢຸດສາມມື້.
ມັນຢຸດວັນຫຍັງ?
ຢຸດຈັນ ຈັນ
ຈັນ. ເພິ່ນຢຸດເປັນວັນຫຍັງ ເພິ່ນຄືຢຸດ?
ວັນພຸດ ວັນພະຫັດ ວັນສຸກ
ອັນນີ້ແມ່ຊິຖາມນີ້ ເອົາຂະໜົມ ວັນຈັນວັນຫຍັງ? ເອີ ໃຊ່ ວັນຈັນວັນເດມດູ. <laughs> ເອົາຂະໜົມມາເອື້ອຍຊາຍເນີຍກິນແດ່ໂດ.
ບິວ ບິວ.
ວັນ ອັນນັ້ນເອື້ອຍຊາຍຖາມນະ.
ວັນຈັນເພິ່ນຢຸດຄືບ້ານນະບໍ່ ບິວ?
ວັນເຮົາຢຸດບໍ່? ມັນຢຸດວັນຫຍັງໂດ?
ຢຸດອັນນັ້ນບຸນຫັ້ນເດ້.
ບຸນຫຍັງ?
ບຸນທີ 2.
ສອງຫຍັງ? ນ້ອງບິວວັນທີ 2 ຫຍັງໂດ?
ວັນທີ 2.
2 ເດືອນຫຍັງ?
ເດືອນກຸມພາ.
ບໍ່ແມ່ນ ວັນທີ 2 ວັນທີ 2 ທັນວາ. ບຸນບໍ່? ບຸນວັນຊາດບໍ່ໂດ? ວັນຊາດບໍ່?
ເດືອນ 12 ທັນວາ.
ເອີ ເດືອນ 12 ທັນວາ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຊິຢຸດສາມມື້ເລີຍເນາະ ພໍດີເລີຍ ນ້ອງບິວດີ້ ຊ່ວງນີ້ໄດ້ຢຸດເລື້ອຍໃນ ຈົນໄດ້ປີໃໝ່ກໍຊິຢຸດຈັກບິວອ່ະ. ນີ້ຈີກມັນລູກ ໄວ້ຂາຍ. ສະບາຍດີປະລຸງງາມນີ້ ແຕ່ທ່ານນີ້ສະບາຍດີປະລຸງງາມເລີຍ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ຊິຖາມເດີ ວັນຈັນນີ້ເພິ່ນຢຸດໜຶ່ງມື້ບໍ່ລູກ? ຢຸດຊົດເຊີຍບໍ່? ເອີ ໃຊ່ ຢຸດມື້ໜຶ່ງຄືກັນບໍ່? ເປັນສາມມື້ເລີຍ.
ສາມມື້ເນາະ.
ອ່ະ ລະວັງຊຸດເອງໃຫ້ພັງອີກແດ່.
ສອງແຖວ.
ມື້ນີ້ເພິ່ນຢຸດ ມື້ອື່ນກໍຢຸດ ມື້ຮືກໍຢຸດ ປ້າລຸງເອີຍເນາະ ເປັນບຸນວັນຊາດລາວເຮົາ ຄົບຮອບ 49 ປີບໍ່ແມ່ນບໍ່? ຖ້າເວົ້າຜິດ ເອົາ ໃສ່ໆ ຍັງລູກ.
8 6 6 8 3 6 4 8 4 32 8 8 48 8 8 6 8 8 8 64 8 9 42 80 ເປັນ 80.
ແປດດ້ວຍເກົ້ານີ້
ແປດ.
ແປດບໍ່? ເອີຍ ເກັ່ງໄດ໋. ໄປ ໄປລາວ ເອື້ອຍເນີຍຟັງໄປ.
ເຮີ້ຍ ໂຕ ໂຕ ໂຕ.
ໂອ້ ໂຕ ໂຕ ເອົາ ພົດໄດ້ໃສ່ น่ะปื้มนะ น่ะปื้มสีหยังก็นี่วิวปื้มสีหยังนี่ลูก สีหยังปื้มหนังคือใช่นะ
ใช่
น่ะเอาตะกร้านะ
เอาให้แน่
ไอ้ใช่จะมือน้องเขียนนะลูก
เอาให้แน่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมัน
เอามาปุ้งนั่น
จะบอกเขียนมาซะ
ไม่ใช่เขียนดูค่ะเขียนฮอตตัวไรได้นี่
เอาไว้บิว บิว
เอ้ยเนยกับน้องบิวใส่เสื้อคือกันเลย
บิว
เนยเนย เฮ้ยน้องบิวกินมะขามเอ้ยเนยนะ
ขับมาบ้านคามบ่เฮ้ย ใส่เสื้อสีเดียวกันเลยนี่ งานก็สร้างเพิ่นเฮ็ดหยังอันนั้นเนาะ ในตู้กับเอาเงินเพิ่นไปประทัดโพน เฮ็ดป้ายใหม่ใส่ไพ่ใหม่เนาะ นี่ก็กองอยู่ให้พี่น้องเนาะเดี๋ยวพระเราเตรียมเอาไปแจกนี่ค่ะ ไปแจก
เกือบดังฮัก
เฮ้ย โอ้ มีหมู่หลายวันนี้เอ้าเอ้าโอ้
บิวหามันต้องขีดเด้อจะไปเห็นมันต้องขีดไม่ได้ชัวร์
อืม
สูงก็มูจ้า สูงก็มูแล้วเจ้า
ว้ารถตู้ให้อยู่
ยายติดขาเลย
จะไปใช้
นะ
ฮึบฮึบฮึบเอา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  คุณแล้วเอา
เฮ้ย ล้มทางนะฮะ
ได้นางเด้อได้นางเด้อ
วัฒนา
สบายดี
อุ้มหล่ะนี่
โอ้ โอ้โอ้นี่ได้น้องนี่น้อง
วัฒนามาดินน้ำ
น้องอ่ะน้อง ว้าย
น้องมาจับน้องน้องได้จับ
ยา อาจารย์เอ้ น้องเหรอนี่ เออเออเออลูกเออ อีเท่าว่าอย่าพึ่งก่อนเท่า
น้องยังบ่ทันนะลูก
โอ้ โอ้แพงแพง
หน่อยที่ตัวคาดอุ้มนี่หน่อย
อีหยังอะน่ะบ่ให้แม่จับ เมื่อไปวะ
ให้เธอน่ะจับวัฒนาอย่าให้วัฒนาจับน้อง
บอก
เออมันในความมือลูกนะ
บอกเอาไว้ไม่อ้วนจับบอด
เออ
บ่ให้แม่อ้วนจับว่า ให้แม่อ้วนจับไผ
จับบ่จับผิอันนี้บ่จับบิวบ่
มันนี่เป็นวัดเลยนะป้าจอยเอ้ย
ป้าจอยอุ้มบ่ไหวดอกอันนี้
หาย
จักโลได้ดิ
ไม่อ้วนจับว่า
น้องบิวคนงามเอ้ยบิวคนงามแล้วก็คนเก่งเลยบิวนี่
ยังบ่ชินจังไงก่อน
คอยลูกคอยน้องแม่น้องแม่นะ
อันนี้น้องกับหัวเลยฮะน้องกับหัวนะน้องคือนึงแน่
ว่าซาปูคนละจ้ะ
ใส่นะ
ซาปูนั่ง
เอ๋
ไปนั่นลูกไปให้ด่าไปใช่ไปนะมันมืดน้องบิวคือบิวแท้น้องบิวนี่
ไปลูกไปใช้ผูก
นุ่มนี่ลูก
หัว
ป้อนน้องนี่
ป้อนน้องลูกแม่แม่
คือว่าเป็นยังก็ระว่าตัวป้อนมาตัวนะ
แม่แม่บ่แม่แม่บ่ลูก
บอกเอามาไม่ใช่มาเรียนนะ
มาสักคุ้มจะเพิ่นเอามาได้ใส่
เช้านี่เห็ดอาบน้ำเป่าคนให้มันแล้วว่ามันเหียดเด้ว่ะเอาลูกมาเลี้ยงน้องมึงว่ะ
ใส่ลูกน้อง
น้อง
ไปเลย
มาเลย
ยังลูกยังแม่เอ้ยบิวป้อนน้องนี่เอ้ยบิวเอ้ยบิวเก่งไหมเอ้ยบิวนี่
เราเป็นเก่งเสียเลย
เอ้ยบิวเก่งเฮียนกับเก่ง
เอาว่าต้องรู้จักนะพี่ลูก
ไปดูฉากไปนะ
นี่
ไปดูฉากไม่ก็ได้
เอ้าน้องกินอยู่ถอดพุดด้วยเอื้อยเอื้อย
เรียนยัดเป็นปูเลยเพิ่น
บอล
คนขยัน
น้ำจิ้มออกมาแล้วสบาย
แม่เพิ่นก็เฮ็ดเอาทางให้ลูกปูยากเด้
เออแขนที่ไงไว้
กิ้งง่ายก็บ่ได้นะเพิ่นก็
ใส่ลูกมาลูกว่าทุจ้ากันทุจ้ากันลูกทุจ้ากันจ้าแนมนี่แนมนี่
ได้มันต้องหมุนต้องหมุนหมุนหมุนเลยน้องอยู่ที่นั่นนะคือยืดแต่มือกล้องเลยไล่ตาเลยเรื่องมือกล้อง
เออนั่งนั่งอยากว่าพูดเข้าไปเอาทั้งนั้นเข้าไปเด้อเข้าไปเอาเด้อ
ใช้ตู้เย็นได้ตู้เย็นใช้
นั่งนั่งนั่ง
ที่ไหนได้ยัง
ดึงไปลูกดึงไปเอา
ดึงนี่ลูกดึงหาป้านี่
ออกแม่โต
เออแม่เท่านี่เออเชื่อว่าปูกิ้งมันนี่วะนะดูละเชื่อหน่อยนะเชื่อนะ
จกเอาแล้วนะ จกจก
เดี๋ยวน้องให้จับเลยนะ น้องยังบ่ให้จับตะกี้
น้องยังขี้ถี่อยู่
จักหน่อย
ยังบ่ทันได้ เออ เด่นมาดิ
อ่
านไก่ พาน้องอ่านดิบิวเอ้ย บิว กอไก่
วัด
วัดเลย
วัด
วัด
ถอดเกิบไหมลูก
มา อาถอดเกิบให้มา
ถอดเกิบก่อน
เพิ่นจะล้มเลย ถ้าเพิ่นจะ
มาแม่ถอดให้มา ไปเลย ไปเลย เลย มาแม่ถอด
เอาไว้
อ่ะ ไปบัดนี้ ไปเดี๋ยวลูกไป
ไป ลุกไป
ลุกไป
โอ้ คักๆ เหมาะ เหมาะ ลูก เหมาะได้ เหมาะ ลองดู เหมาะตุ้ม เออ เหมาะตุ้มดู พาน้องเอานั่นมาอ่านให้น้องฟังดู เอากอไก่มาอ่านน้องฟังดู น้องอ่านเป็นได้บิวเอ้ย กอไก่ ให้กอไก่เลย เยอะ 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 น้อง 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 จับมือ จับมือ
วัด วัด วัดชนะ
ฮะ
เฮ้ย น้องพี่ วัด วัด
เอ้ย พิงยังบ่มาสิได้นี่เนาะ
เอ้ย พิงไป
วัด วัด วัด
เออ
เห็นไหม เห็นไหม
อุ้มน้องก็อย่าลูก
มันโตน้องจังครึ่งโตเลยบิวเอ้ย
พูด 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 เสียงแต่งไปพูด
บ่ให้ลูก ให้สีแดง บ่แลนลูก บ่แลน
น้องย่างไปแล้ว
ขนมน่ะ
น้องย่างไปแล้ว
ย่างแล้ว น้องแล่นแล้ว บอกย่าง
ค่อยเด้อลูกเด้อ ค่อยเด้อ
น้องย่างไปแล้ว
เบิ่ง เบิ่ง มา อาจจะเอาตู้มาอีกมา
ตู้มาอีก
นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลง อืม มา อืม โอเค
นี่ ใช้ลูกหมายเกตลอด
ให้แก่แล้ว
ให้แก่แล้ว ให้แก่แล้ว
ให้แก่แล้ว
เรากระตุ้นบ่ กระตุ้นบ่ว่า
ให้แก่แล้ว
ให้แก่จ้ะ
เอาขนมมาสู่น้องกินได้ไหมลูก ไปช่วยเนยไอ้ไส้กินน้ำหน่อยวะ
เอาดีๆ เอา
น้องบิว
วัดชนะ
เบิ่งแน่ห้องไงลูก
เฮ้ย
ไปไหมลูก ไปเล่นน้ำไอ้บิวกู
น้องบ่มีขนมน้องบ่ไปนะ ต้องมีขนมน้องอย่าไปนะ
ไปเอามาเบิ่งหาขนม
เออ ให้น้องบ่ลูกนะ ให้น้องบ่ อย่าได้ อย่าได้อ้วน
ยังลูกยัง เออ
เออ อย่าถีบเด้อน้องเอ้ยเว้ย
อุ้ย ให้นี่ ให้นี่ใช่ใช่เพื่อนตัวโทษเพื่อนตัวมาดิ่นน้ำไป เพื่อนตัวมันออกนอกออกแน่เพื่อนตัวนะ อยู่แต่เพื่อน
ออกก่อไกลแล้วบ่
เออออกไกลเลยเรา เดี๋ยวคืนน้ำได้บ่เอามา นี่นะเอ้ยมาเลยนี่
เด้ขนมนะลูกขนม
อยากได้การ์ตูนอยากได้กบพุ่มยักษ์นะ
ลงมาแล้วล่ะลงมาเนี่ยบูบู
บู้อ่ะอยากได้ตัวใดเด้บัดนี้
สีชมพูบ่นี่
อันน่ะ
บุ เจ้าฮอดบุ ให้น้องเล่นเด้อลูกเด้อ
ดินน้ำกัน
เฮ็ดหยังดี
ไปบ้านไปเลย
น้องก็จับกันจับมือน้องให้น้องจับ
เอาบ่ลูกขนมเออ
น้องบ่อยากได้ขนมบ่อยากได้บู้ไว้ดุ
ให้ลูก ให้ลูกลูกเอ้ย
ยังอะนะเอาไปไปน้อยมึงตัวนะ
เข้าใจ คือตัวนัวค่ะเอ้ยนั่น
ใช้ลูกใช้ยังน่ะโตยังน่ะ
ค่ะ
เคยซื้อให้มันตัวอ่อนแล้ว
ขอดิ่นก่อนเด้อไอ้บิวจ้ะ
มันเป็นขาย
ดิ่นสองมือหนึงค่ะ
ไปบ้านบ้าน
น้องยังบ่อยากลูกน้องยังบ่อยาก เออยังบ่อยากยังบ่อยาก เออยังบ่อยากบูบูนี่บูบู
อิ่มแล้วเหรอวะ
ยังบ่อยาก เดี๋ยวจัง ยังบ่อยาก
ว่าชนะ
เบิ่งแน่เลยห้องนะลูกเอ้ย
แต่อยู่ดีมากะเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะอยู่นะ เยอะเกินจะอยู่แล้วอ่ะไม่ไปอย่างเดียวเราแต่
ดิเบิ่งแล้วดีค่ะมาดิ
อันยุ่งเงี้ย
มาสิจับ
คนช้ำนี่กำลังปวดยางเอาไปยังไง
หนูเอื่อยโอ้ยบางนี่ เย็นน้องน่ะน้องชิลมหนูเย็นน้องลมหนู น้องว่า
วัด
โดย
เจ็ดในหมู่เลย
ถ้าน้องไปเล่นวังนั้นไป
วันกัน
กัน
ไม่ใช่ใช่
บ่เสียเอา
จะไปเด้ออย่าไปเด้
เช็ดในหมู่หลัง
อย่านเด้อย่านเด้อ
โอ้ยโอเคจ้ะบ่เช็ดก็ได้เช็ด
เช็ดแข่งเช็ดน้ำ
มึงดูมึงถ่ายแขนด้วย
นึงก็บ่ได้เดียวนะแล้วอยู่อย่างงาม ทาครีมให้กว่ามันทาพี่ช่าง
แล้วจากนั้นที่น้อง อันนี้
เด้ออย่าไปเด้อ
น้องไปไหนทา
เป็ด
พี่ว่าบางน้องบ่เอาลูกบ่เอาโอ้ย
เด็กซี
มันดูอ่ะ
เด็กเป็ด
มันดูไอ้
พิงบ่ เออพิงมานี่บ่ย่างนี่ทิมบ่ได้
เอาลงไปถิ่มขยะปะ
อยากกินน้ำบ่อยากกินน้ำบ่
มันอยากได้ตัวนี้มัน
เอาหูบ่
มันอยากได้ตัวก็เริ่มต้นเต้นไปเอาน้ำให้น้องไปลูก
อุ้ยเห็นแฮงไอ้ลูกน้องตกนะฮะ
เดี๋ยวจับจับจับนี่จับนี่ อ่ะเปิดน้องดู
เอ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 ลูก
โอเคฮันเดเอาให้ผู้ไว้
ทูจ้าแน่ทูจ้าเอื้อยแน่น่ะบ่ทูจ้าเอื้อยผู้ดิ
ว่ามันสิเปลี่ยนเอาไป
ติ้ว งำงำงำ ติ้วงำงำให้แม่จ้อยแก้ไป
มามาแม่มาแม่สิแก้ให้มากินบ่กินบ่ลูกสิกินบ่
ไอ้ว่ามันสิกินมันสิขึ้นที่อูนะบุญ
บุญบุญบุญน้องนอนไปสิไปบุญบุญญาติน้อง
นอนไปหมดตี
มันสิหนีบเลย
น้องสบายดีไปแล้วแม่
จับไป จับไป
น้องสบายดีเก่งคือเอ้ยบิวเลยนี่น้องนี่ เก่งคือเอ้ยเลย
ไปพาน้องไปเล่นมองมานะไว้มองแม่อ้วนปูไว้
บุญน่ะเอ้ยบิวห้องพุ่นน่ะ
ชนะ
ไปนอนไปเหมาะผู้ลูกไปเหมาะ
ปูไปปูลูกไปนั่งปู
ปัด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 
มึงเมียหนาเพิ่นน่ะดิซ่า
ไปจ้ะไปหาขนมบ่
อารมณ์บ่ เห็นยังบัดนี้
มันชวนแมนไป
เฮ้อเฮ้อลูกอยากได้ยัง เฮ้อ
เฮ้ยเนี่ยนะเนี่ยละมือจะไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชวนแมนไป
ลูกอยากได้ยังบ่เอาก็ย่า บ่เฮ็ดลูกหลานบ่เฮ็ด
เยะเยะมาเลย มันบ่เยะอะไรดิ
เอาอันนี้ก็แล้ว
โดย กูไปเหมาะกูไปลูกไปไปเหมาะไป
แน่น้องให้น้องให้
เอเอน้องลูกโยน้องลูก
เอเอ๊ะ
หัว หัวหัวหัว
อย่าก้มน้องแห้งอยู่
ถ้าเอื้อไปสิกินยากินให้น้องวัดมึงว่าบิว
เอ้ยบิวเก่งเก่ง ไปถีบชนะน้องลูกเด้อ
ไว้ลูกหล่ะไว้
ปูไว้ไปอยู่บนนอนนะปูไว้ลูก เบิ้งอ้วน
ในน้องสิเลี้ยงขี้แห่ตัวไหน
ไปไปไปวัดไปอยู่มองนั่นไป
เออบ่ปิดมาเด่นพี่โลเอามามา
อาไปนอนก็
ชุกน้องแห้งน้องน้องยัง
เบิ้ง
โอ้ปอแป๊บบ่ลูกนะ
โอ้ยตำ
มาพี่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 
เดี๋ยวเขาไปลากไป
เปิดดูเปิดดู
ดุกดุก
หาไปนั่งเฮ้ยไปนั่งไปนั่ง
มาพี่ลูกมาพี่
เผื่ออ่างนะจุ๊จุ๊บิว
เจ้าอยากให้ไม่อ้วนให้กินไหมจ๊ะ
ยา ยามาไหม
ไอ้เลยให้น้องเลย
กินให้วาสนาดูไหมลูก หาวาสนาเนี่ยลืมที่ไหนไหม
ให้จะท่องให้กินเด้อ
น้องเลยใช่ไหมโอ้มาที่เลย
ตากล้อง
ไกลอยู่น้องมันไปไกลก็แห้ง
บิวบิวบิว บิว
แม่เนี่ยเจ้ามือให้บิวไว้เจ้ามือให้บิวเลย
ไป
มือให้เก่งไหมเจ้ามือให้บิว
ฮึบฮึบ
หนึ่งสองสามยี่เจ้ามือให้บิวเลยเนาะ เนี่ยลูกอ่ะ
ไปเบิ่งเด้อไปไปไปนี่นี่นี่เอ้ยกินอะไร
เก่งแน่
หมู
กินแบบนี้เด้อเด้ออย่าให้
ไอ้ อันนี้วัดวัดเบิ่งแน่เบิ่งแน่น้องเอ้ยคนเก่งนะ
ปึ๊บปึ๊บ
อ้าว
เจ้ามือให้เลย
เลี้ยอีกเลี้ยอีก
เปิดกับพ่อเพื่อนหายใหญ่
อ่ะเจ้ากะอ่ะ
โบเก่งอันนี้โบเก่ง
บ่เก่งบ่ซ้ำบิวเนี่ย
บ่ซ้ำบิว
สองบ่วงพอ โอเค เอาไปเมียนบัดนี้ลูก เชื่องวาสนาไว้ วาสนาสิกินไว้
เอ้ยบิวคนเก่งอยู่ดิ
อ้าม ห่าน อาเจ้าได้ค่ะ อ้าม
เอา
เออ
อ่ะ
เอาไว้เนย
เนยเนยเอาไว้นะนะ
เอาไว้ละ
เอาให้เอาไว้ไผ่มา
โอ้ย ใหญ่แหละ ผู้สาวแล้วบ่เนยเนาะ
จะไปใส่
อยู่ ทำใช่แหละ กลัวอีกโตมันน่ะ
เนยใหญ่ไว้ดิ
เขาสั่ง เขาเพียงหูคนได้นี่
เขาเพียงหูไผลูก เจ้าเพียงหูไผ โอ้ ตากล้องก็เบิ่งคือบ่นั่นปานใด
บ่ได้หลาย
อ๋อ ว่าจะจี้เอาหน้าก็เอาแต่หน้า
กำลังมือใหม่อะ ไปก่อนเนาะ
เอาไปก่อนเนาะ ดูโลกไปแล้วแน่ มือใหม่
เออ ใหญ่เด้ ใหญ่สำคัญเด้
อ๋อ พี่เรามาดิน้องๆ พี่มา
เอามาต่อพี่ลูก เอามาต่อ
นั่งลงลูก
ไอ้ชาย ไอ้ชายเมืองแล้วลูก
นั่งลงลูก นั่งลง
คือจ่าไอ้ชายนี่ มา บาดเฮ็ดจ้ะ อย่าไปโยนที่น้องไหน ให้น้องพังมันบ่
เบิ่งเด้อ
โอ้ ถอดมันจะลูกมาถอดของไม่ก่อนลูก
คือบอกมาถอกพี่
ถอดพุ่นลูก ลูก ต่อเชือกพุ่นน่ะ เก็บ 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 เก็บลูกอะ เก็บ เก็บเลย เก็บลูก
ไปนี่แม่นี่ ตากล้องกะ นั่งตาค้างเลย ตากล้องมันก็ได้
แนวเบิร์นลูกตากล้อง วาดแนวนี่
เนาะ เออ เออ อยากลุกแต่เฮิงทีละ
บิว บิว ต่อรถหน่อยนะ ต่อรถหน่อย
ต่อรถให้เอ้ยแซมนี่
ต่อรถไหน
รถต่อสองอันบ่ลูกอันนี้ ตัวนี้ก็แต่เฮิงเลย แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนถ่านมาอยู่เลย ยืมตึกแล้วกัน
ตัวนี้มัน ตัวนี้มันถอดเลย
บ้า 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 ลายพุชชี่
บ้า บ้า น้องตื่นแล้ววะ
ไปแล้ว มาน้องไป
สิยากอีกแล้วป่ะ คือสิเอาหลายอันให้ลูก
ลูกยืดละใช่กล่องตัวนี้
มือก็
แต่ลูกคนเห็นว่าหน้านี่ ไม่ใช่ เห็นทุกหูทุกมุมเลยบอก
คุณน่ะน้อง บ้า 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 มึงแน่น้องนะลูก มึงแน่น้อง
เจนนี่เอ้ย เจนนี่
น้องเจนนี่ไง เจนนี่ น้องเจนนี่ไง ให้แม่
เจนนี่
น้องนี่วะ
น้องว่า
เจนนี่เอ้ย เจนนี่
แม่เอาน้องเด้อ
จะเอ
แม่เอาน้องเด้อ
จะเอ
ใหญ่อยู่ดี
จะเอ
อยู่นะ
เพิ่นได้ยินน้องนะ
จะเอ
ยิ้มเนี่ย
จะเอ
โอ้ยไปไปไป
พี่มาต่อยพี่ลงน้องไป
วัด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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบังบังบังอุ้มน้องมันกันนะ
มาต่อยไม่อ้วน
ฮึบ
มานั่งพี่ลูกเก็บเซลเก็บเซล
อึบ
นั่งพี่จะเจ็บมันจำป้อง
เจนี่เอ้ย
เจนี่เอ้ยว่ะ
เจนี่
หน่อยแกงกระเด็กอยู่เนาะ หน่อยแกงกระเด็กอยู่
เลยนะมามามาต่อ
จึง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 มาแมวน้องเด้อ จึงจึงจะจึงจึงจะจึงจึง เห็นไหมลูกน้อง
พี่ว่าของตัวของตัวพี่ว่าแบบนี้นะ
เนียนนั่น
อ่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
จะติงติงจะติงติง
ผู้ห่วงอะไรไม่สน
อุ้ยอุ้ยอย่าได้ลูก
อ่ะก้นนี่ก้นนี่ก้นนี่ลูก
เนาะ ไม่ได้สนไม่ได้รู้เลยเนาะ
คนหูอันนี้ คนหูได้นี่ได้ คนหูได้นี่ได้
น้
องไงลูกน้องไงน่ะน้องไงน่ะ
เนาะเก็บไปเก็บเอ้ยบิวไป
เอาเก็บเอาเก็บก่อน
ใหญ่ไว้เฮ้ยตัวก็ได้ใหญ่ไว้ดิน้ำเบื่อเชลอยู่น่ะ
เป็นยิบค่ะ
ถอกแล้วหน่อยถอกไม่อ้วนไปนะ
ไปวันนี้ไปดิ ให้ ฟูฟูลูกละ
ไป
ลูกเล่นนะสิไร
ดิงดิงดะดิงดิงดะดิงดิง หน่อยเพิ่นงังเนาะ
ทีม ตาไล่แล้วเห็นแล้วนางเนาะจักน้อยเนาะ
นั่งนี่ละหึงเลยปะ
จะ
นั่งเก่ง
แกงกระเด็กอยู่
จะ
แม่เราเพิ่นสิอ่อนเตือตะตะดิ
จะ
โอ้เพิ่นที่ตั้งเนาะ
จะ
กับแอวเพิ่นนะ
พอตั้งเดียวคนเดียวพี่ก็ได้
เด่นน้ำเด่นน้ำจะไปเอ้ยน้อยเมื่อผมมีหมูค่ะ
บ่ดินเปื่อยบ่
เลยก็ไปหน้าป้านะฮะ
ดินเปื่อยบ่
บีหน่อย
เนาะ
เด่นน้ำกันเลย อย่าเยื่องตาน้องอย่าเยื่องตาน้อง เฮ็ดเฮ็ด
อุ้ยไม่เห่าดีอุ้ย
สงสัยไปโรงเรียนมีคนมีเห่าจ้ะ
ตกใจ
เยื่องหาเอาอะไรเยื่องหาเอาอะไร
มีแต่มัดเลย
มีเฮาลีผลว่ะ
มีให้ยังติ เลยนะมีให้เลยนะ
เขาเอ้ยคนมามักมาเนี่ย
เฮ็ดเยื่องหาเฮาได้
ใจแล้วได้
โอ้ยหาเยื่องว่างวาดด้วยวาดมีวาด
นี่เยื่องแหละที่นี่ เยื่องแหละมีเฮาลีผลว่ะ
เฮ้ย
เห็นว่าลูกเห่าเลยนะ เรื่อยมีเห่าอยู่
น้อยน้อย
ให้ไปจักหน่อยทำเห่าไปง่ายเด้อ
ไตบ่ลูกไตบ่
เห็ดเพื่อนดีกว่า
ขาวบ่ น้องกินแม่มแล้ว
เหยียบเขาตีนเขา
เบิ่งดูมีบ่นี่อยู่น้ำหมานี่
ออกมาได้
ให้เอ้ยตรวจมึงแน่
แน่
เฮ้ยเอ้ยกวดมึง
พอแล้วลูกหล่ะพอแล้ว ย่าย่านะเขาอ่ะ
น้องบ่เฮ็ดลูก น้อง
น้อง ใช่น้องเหรอลูก มาตรวจน้ำหัวไปอ้วนหรือมั้ย
มึงดูหัวด้วยยังได้ เหมาะกับมันต้นอยู่
ตอนนี้บ่
ใช่บ่มีเลยใช่
ไปทราบบ่มี
อ้วนด้วยมีเฮ็บอีกจัง
โอ้ยแล้วก็หัวกันได้ก็เฮ้ยหมอนี่
ไม่อ้วนมีเฮ็บอีกจัง
มีเห็นไหม
บ่
โอ้ย
หาเอาให้ไปอ้วนนะผู้
ลิงเหรอว่าหานี่ ฮะ
ไอ้สามตัวนอนเรียงกันซะได้อยู่ ดีนี่
ลิงหาเห่าให้บ่
หาให้กันพร้อมได้นอนหมุนตักกันทุกคนนี่ได้มาใจ โอ้ยกันมาเลย ขันบ่ลูก
ผมว่าคนตายเป็นดิ้งเลยดิ
หลายเนาะ
แต่คนดิ้งเนี่ยคือคนเมืองไม่ค่อยกล้าใกล้ไอ้ดิ้งก็ยาก
มักเด้อฮะ
ยาก
ตัวน้อยน่ะเป็นจะแท้เอ้ยเอ้ยลูกอยากว่าของลูกอ่ะ
ให้มีบ่
กินลูกเปลือก
มีบ่ ฮะ ให้มีบ่ มีบ่นะมีบ่ บอกไอ้ดูมีบ่ มี
จักโตมีจักโต
จักโต
บ่ได้แล้ว
มีน้อย
น้อยๆคือบ่มีตัวใหญ่
หนึ่งจักฮอดด้วยบ่ เดือนหนึงน่ะ10ถุงนะ
บ่
หนึ่ง
มันบ่มีบ่ตัวใหญ่นะลูก
เจนี่
เจนี่กินแม่มแน่
เจนี่เอ้ย เจนี่เอ้ย
ยางหลานยางหลาน
เจนี่เอ้ย
เดี๋ยวว่าแล้ว
เอ้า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 
หลานหลานหลานกับ
เอ้า
พอแล้วหัวแม่ยุ่งบ่แหละ
เห็นบ่เห็บตัวใหญ่น้ำมาลายนะโด
เห็นบ่
เห็นบ่เห็บบ่เสือนะ
พอเบิดแหละ โอ้ช่างไหนดังตับ
เล็บมัดบ่น่ะ
ย่างน่ะ
เล็บมัดน้ำหัวไม่อ้วน
เจนี่เอ้
เล็บมัดบ่มัดบ่ดังตับที่นี่น่ะ
ย เจนี่เอ้ย
เลือดเต็มยักนี่เออเลือดเต็มไม่ได้จักบิวเล็บแห้งแค่เมื่อกี้นี่
ดังตับเหรอเด็ดมันเฮ็ดแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นล่มได้อยู่อันนั้นอยู่วัดเพิ่นน่ะให้บ่เห็นบ่
แน่นอนแน่นี่นะ
บ่ได้ให้บ่เลย
ล่มบ่นั่น
แม่ให้เออดึกว่าบ่ให้บ่มีนะ แค่ว่าชื่อยังให้นะ
เจนี่ จะ
อืม
อี
สงสัยอด
จะอี เจเจเจ
เราก็บ่ให้บ่ให้บ่ให้อยู่เลยเนาะ
ตื
ถ้ากันล่มลงเลย
เออสินอน
นั่นน่ะ
อืม